บริษัท ซูเลียน ประเทศไทย จำกัด จัดกิจกรรมเพื่อสังคม ณ โรงเรียนเศรษฐเสถียร ในพระราชูปถัมภ์ โดยคณะผู้บริหารได้เดินทางไปเยี่ยมชมโรงเรียน และเยี่ยมชมศูนย์ฝึกอาชีพ ศูนย์ฝึกศิลปะของนักเรียน พร้อมมอบเงินสนับสนุนจำนวน หนึ่งแสน บาท และเลี้ยงอาหารนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน ในบรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเอง ดอกเตอร์ปิยวัฒน์ จุลจักรวงศา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ซูเลียน ประเทศไทย จำกัด กล่าวถึงเจตนารมณ์ของกิจกรรมในครั้งนี้ว่า เราเชื่อมั่นในศักยภาพของเด็กๆทุกคน การมอบโอกาสเล็กๆในการสนับสนุนด้านการเรียนรู้ และการแบ่งปันความอบอุ่น จะต่อยอดเป็นพลังใจให้พวกเขาเติบโตอย่างมั่นคง ซูเลียน ยินดีเป็นส่วนหนึ่งในแรงสนับสนุนที่ช่วยให้สังคมก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่น่าจะอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์และก็ความทรงจำที่ดีนะครับ วันนี้เรามาที่นี่คือหูหนวกใช่ไหมฮะไล่ไปสามเดือนที่แล้วแล้วก็มีไปที่บ้านพักคนชรานะครับตาบอดปัญญาอ่อนแล้วก็หูหนวก เขาถึงบอกมีเคยเห็นกับรูปปั้นไหมที่เขาจะมีปิดหูปิดตาปิดอะไรเงี้ย คือ คนในสังคมเราอะไม่ได้ทุกคนที่จะครบสามสิบสองคน แต่ว่าคนที่ครบสามสิบสองเนี่ยอยากจะให้มาดูเป็นตัวอย่างว่า ทุกคนไม่เคยไปทำตัวเป็นภาระกับใครนะครับในเวลาเดียวกันคนที่ครบสามสิบสองอย่างเราหรือว่า เรา มีเหลือที่เราอยากจะมาแบ่งปันผมว่าอยากจะเชิญชวนคนที่มีเหลือนะครับในสังคมมามาช่วยแบ่งปันเพราะคนในสังคมยังอีกมากมายเลยที่ที่รอการช่วยเหลือนะครับพวกเขาไม่ได้แบมือขอเรานะครับแต่เรารู้สึกยินดี และสิ่งที่เรามาในวันนี้เรารู้สึกว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของของพวกเราในหนึ่งที่เราอยู่ในสังคมเดียวกันนะครับแล้วก็สิ่งที่เราได้เลยคือความสุข ความสุขจากอะไรฮะความสุขจากรอยยิ้มของเด็กๆนะครับวันนี้ทุกคนอยู่ในโลกเงียบ แต่บางคนหลายคนที่คิดเดินมานะครับก็พยายามที่พูดว่าสวัสดีครับหรืออะไรเงี้ยนะครับนี่คือสิ่งที่สิ่งที่เราได้รับในวันนี้เลยนะครับแล้วก็ผมอยากจะบอกว่าซูเลียนเป็นอีกหนึ่งองค์กรซึ่งเราก็ไปอยู่ในสังคมไทยนะครับแล้วเราก็อยากจะแบ่งปันและก็ช่วยเหลือนะครับคนที่ด้อยโอกาสและก็ไม่ได้มีโอกาสมากเหมือนกับพวกเรานะครับ
พอได้มาทำกิจกรรมเกี่ยวกับเด็กๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องหูหนวกหรือตาบอดที่ผ่านมา มันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะพอเราได้มาสัมผัสจริงๆ
ทุกคนปลื้มนะครับทุกคนปลื้มอย่าง ตะกี้เนี่ยก็แก๊ป นะฮะลูกสาวก็ตอนนี้ก็เป็นคุณแม่ ก็ถึงกับน้ำตาไหลรู้สึกว่าอ่านี่คือนี่คือสิ่งที่มันได้รับทันทีนะทันทีเลยในความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือความสุขอะ แล้วพอเราเห็นคนอื่นความสุข เราก็รู้สึกเราได้ความสุขนั้นกลับคืนมาด้วยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่ไม่ต้องไปหันสรรหาอะไรเลยเขาบอกว่าความสุขพอเราให้ เราก็จะได้ความสุขนั้นกลับมาทันทีเลยครับผม
ถือเป็นการช่วยต่อยอดเด็กๆในหลาย ๆ เรื่องเลยกับการที่มามอบทุนให้โรงเรียนนี้
ใช่ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากต้องขอขอบคุณผอ คุณครู นะครับ ที่พวกเขาเป็นบุคคลที่เสียสละมากนะครับ บางทีคนที่เราเป็นคนครูที่เราพูดได้ปกติเนี่ย แต่เราจะสอนน้องๆที่แบบไม่สามารถพูดได้เลยตะกี้ถามคุณครูนะขนาดกอไก่สระอา กออากาเขายังสวดกันไม่ได้เลยนะต้องมีการสอนเลยนะ แล้วก็กี้เราดู วี ที อาร์ ของเขาเนี่ยเขามีสองโครงการที่ดีมาก Learn to Earn เรียนรู้เพื่อที่จะต่อยอดเพื่อจะช่วยเหลือตัวเอง นั่นแสดงว่าคุณครูทุกคนไม่ต้องการให้เด็กพวกนี้เป็นภาระใคร อยากให้รู้ว่าเธอก็เป็นคนคนหนึ่งนะ ถึงแม้เธอจะพูดไม่ได้หรือเธอไม่ได้ยินก็ตาม แต่เธอจะไม่เป็นภาระใคร เพราะนั้นก็จะมีโครงการ Learn to Earn แล้ว Learn to Earn จากอะไรฮะ จาก Hand and Hug ก็คือการที่น้องๆได้ทำออกมานะครับ ได้ผลิตผลิตภัณฑ์ออกมาเพื่อที่จะมาจำหน่าย นี่คือพานี่คือแรงงานของเขาที่เขาเอามาสิ่งเนี้ยเข้ามาแลก ถึงแม้เขาจะไม่ได้เก่งอะไรเยอะนะ แต่เขาสามารถทำมาได้ Hand to Hug เพราะฉะนั้นเมื่อน้องๆที่เขามี มีภาวะที่ไม่สม ไม่ครบร้อยอย่างพวกเราเนี่ยนะครับเขายื่น hand มา เราซึ่งเป็นคนที่ครบร้อยเราก็จำเป็นต้อง hug กลับไปนะครับ เพราะฉะนั้น Hand to Hug ก็เป็นอีกโครงการที่ดีมากๆของเขาเลยครับผม
เห็นว่าเมื่อสักครู่พอได้ชมผลงานของน้องๆ แล้วทางซูเลียนเองก็เหมือนเกิดไอเดียขึ้นมาเพราะว่าจะมีการฉลองครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีด้วยอันนี้เดี๋ยวจะกิจกรรมจะเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างคะ
ครับครับ ครับตะกี้คุณครูก็ก็โชว์ให้ดูนะว่ามีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายที่น้องๆผลิตมาเออผมก็ดูว่าเอ๊ะมันน่าจะเข้าได้นะ ก็เลยสั่งเสื้อนะครับ แล้วก็ให้น้องๆเพ้นตามตามจินตนาการเลยนะครับตะกี้ก็เพ้นเป็นการ์ตูนก็มีเป็นไดโนเสาร์ก็มีแล้วแต่อันนี้ผมว่าน้องๆแล้วแต่จินตนาการก็ต้องการจะเพ้นอะไรมา แต่ขออย่างเดียวให้เขียนคำว่าซูเลียนยี่สิบเก้าปี ผมจะได้เอาไปมอบให้เขาก็จะได้รู้ว่าอ๋อเนี่ยนะ เรามาสถานที่นี้นะครับมาเศรษฐเสถียรแล้วก็ได้ได้สนับสนุนนะครับ สนับสนุนน้องๆ แล้วน้องๆก็เขียนคำว่าซูเลียนยี่สิบเก้าปี เดี๋ยวเราจะได้ไปมอบให้นักธุรกิจซูเลียนด้วยในในในต้นปีหน้าครับผมครับ
สุดท้ายอยากให้ท่านประธานนะคะพูด แทนทุกคนหนึ่งทางให้อะค่ะที่ซูเลียนทำ
ครับ แบ่งปันคือเรื่องที่ดีที่สุดเขาบอกคุณครับ เข้าใจ เห็นใจ นะครับ มันไม่เหมือนกันเลยนะ คุณเห็นใจ โอเค คุณเห็นแล้วคุณเห็นใจเขา แต่ถ้าเข้าใจแล้วนะคุณจะรู้สึกว่า อืม ผมอยากจะบอกหน่อยนะครับ ผมเคยมีน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นน้องเป็นเด็กปัญญาอ่อน น้องผมเลยนะ เสียชีวิตไปกี่ปีละ
สามสี่ปีแล้วค่ะ
หลายปีละ ที่บ้านผมมีหนึ่งคนซึ่งเป็นน้องผมเองเลยเนี่ย ไม่ครบสมประกอบเป็นเด็กปัญญาอ่อน แล้วก็คุณแม่ผมก็เล่าให้ผมฟังว่าตอนนั้นจน ไม่มีตังค์ แล้วตอนท้องน้องสาวผมคนนั้นน่ะก็ไม่สบาย ด้วยความจนน่ะ ถ้ามีเงินนะ น้องผมอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ เพราะนั้นคำว่าจนมันน่ากลัวมาก แล้วน้องคนนั้นก็เป็นปัญญาอ่อนนะครับ ออยู่ถึงห้าสิบกว่าปีเลยนะห้าสิบกว่าขวบเพิ่งจะเสียไปหลายปีเนี้ย เพราะนั้นด้วยความที่ผมเข้าใจ ผมไม่ได้แค่เห็นใจ เพราะผมอาจจะคนบ้านบ้านคนอื่นหรือคนที่ไม่เคยสัมผัสอ่ะอาจจะไม่รู้เนี่ยอาจจะเออเห็นใจเขาก็ปัญญาอ่อนหูหนวกตาบอดแต่นี่ผมเข้าใจเพราะว่าที่บ้านผมเคยมีแบบนี้น้องผมเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราเราเข้าใจเลยว่าความรู้สึกของคนที่เป็นครอบครัวนะครับที่มีแบบนี้สักคนหนึ่งเนี่ยคุณรู้สึกยังไง เพราะฉะนั้นผมก็ดีใจนะครับที่ลูกหลานผมทุกคนก็มีจิตจิตสาธารณะที่จะแบ่งปันเหมือนกับทุกๆคนพอบอกว่าจะมาช่วยงานหูหนวกปัญญาอ่อนหรือก็ตาบอดหรือว่าคนแก่คนชรานะครับ ทุกคนก็ตั้งใจที่จะไปนะครับ แล้วก็ทุกๆคนก็ตั้งใจที่จะมา เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่มันมากกว่าเงินน่ะคือความสุข สิ่งที่มันมากกว่าความรักคือความเมตตา เพราะฉะนั้นมากกว่ารักก็คือเมตตา เพราะฉะนั้นอย่าแค่คิดว่ารักเฉยๆมันกูต้องบวกกับความเมตตาไปด้วย แล้วพอรักและเมตตาแล้วมากกว่าเมตตาคือคำว่าอภัยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณสื่อทุกๆคน แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เกี่ยวข้องนะครับ ขอบคุณคุณครู ขอบคุณคนดูแลสถานที่ต่างๆเหล่านี้พวกเขาคือบุคคลที่เสียสละจริงๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณมาก ก็อยากจะบอกว่าทุกย่างก้าวของพวกคุณ ข้างหลังพวกคุณมีพวกผม รออยู่นะครับ แล้วเราก็จำเราก็ยินดีแล้วก็จะสนับสนุนพวกคุณตลอดไปครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ